รีวิว สี่ ปี สาขาวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย เป็นหนึ่งในสาขาด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ การเรียนการสอนเน้นในเรื่องการดูแล ส่งเสริมสุขภาพ และการป้องกันควบคุมโรค จากการประกอบอาชีพของคนทำงานเป็นหลัก มีความพร้อมของเครื่องมืออาชีวเวชศาสตร์ เช่น เครื่องตรวจวัดสมรรถภาพปอด เครื่องตรวจสมรรถภาพการมองเห็น และสมรรถภาพการได้ยิน ชั้นปีที่ หนึ่ง เรียนในรายวิชาที่มีความรู้ในหลักการทฤษฎี และการปฏิบัติการ พื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ประยุกต์ และการสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องกับงานอาชีวอนามัยและความปลอดภัย ชั้นปีที่ สอง เรียนรู้พื้นฐานทางด้านการสาธารณสุขสิ่งแวดล้อม และความปลอดภัย สามารถวางแผนงาน โครงการ และการประเมินผลการทำงาน ด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัย สภาพแวดล้อมในการทำงาน การฟื้นฟูสภาพ ส่งเสริมสุขภาพการป้องกันโรคและอันตราย ชั้นปีที่ สาม ประเมินวิเคราะห์สภาพแวดล้อมในการทำงาน หลักวิศวกรรมศาสตร์ สถานะสุขภาพในระดับบุคคล ครอบครัว และชุมชน คิดค้นสร้างนวัตกรรมด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัย เรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์สุขภาพ และชั้นปีที่ สี่ เรียนค้นคว้าหากลยุทธ์และวิธีทางด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัย เพื่อสุขภาพฝึกให้มีภาวะผู้นำในการให้บริการวิชาการด้านอาชีวอนามัย ความปลอดภัย และวิทยาศาสตร์สุขภาพค่ะ มีสภาวิชาชีพรองรับ จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงแรงงาน จบแล้วสามารถประกอบอาชีพเป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยระดับวิชาชีพ นักวิชาการ นักวิจัยทางด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัย นักวิชาการทางด้านสาธารณสุขในหน่วยงานต่างๆ ทั้งทางภาครัฐ ภาคเอกชน และอีกหลาย ๆ อาชีพค่ะ ร่วมสร้างอนาคตที่ปลอดภัยไปกับเรา ติดตามข่าวสารได้ที่นี่ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย